สวัสดีครับเพื่อนๆ เคนเองก็ในคลิปนี้เคนจะมาอธิบายเบื้องต้นเกี่ยวกับว่าทำไม Front End ถึงน่าจะเลือกใช้ตัว IDE ที่ชื่อว่า Brackets ซึ่ง IDE เนี่ยมีหลายตัวตัว Text Editor ก็จะมีถ้าเด่นๆก็จะเป็น Sublime Atom แล้วก็ Brackets ซึ่ง สาม ตัวนี้ก็จะเป็นที่ที่เคนรู้ก็จะเป็นหลักๆเนาะแล้วก็ทำไมถึงน่าจะใช้ตัวนี้ เคนเพิ่งค้นพบว่า เฮ้ย ไอตัวเนี้ยมันสะดวกสบายในแง่ของการทำ Front End มากๆ ในการปรับแต่ง ซี เอส เอส หรือการทำแบบแก้ไขปุ๊บมันโชว์ทันทีอะไรเงี้ย ค่อนข้างจะสะดวกสบายในส่วนนี้ โดยถ้าเราโหลดมาตัว Bracket ก็จะหน้าตาไอคอนเป็นอย่างนี้ และเมื่อเราเปิดเข้ามาสำหรับคนที่เพิ่งโหลดมาแล้วก็เปิดแอปเป็นครั้งแรก จะได้หน้าจออย่างนี้เลย ก็จะมี สาม ไฟล์ตรงนี้ก็มี index dot H T M L main dot C S S แล้วก็ screenshot โดยในตัว index ตัวนี้เขาจะทำมาเพื่อเป็น guideline ให้เราในระดับขั้นต้นว่าแบบตัวโปรแกรม Bracket เนี่ยมันดียังไง มัน guideline มันส่วนที่มันสำคัญสำคัญอะว่าเขาจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันสะดวกสบายมากเลยนะว่ามันมีอะไรบ้าง โดยส่วนฟีเจอร์ที่เขาเน้นก็จะมีอยู่ สาม ส่วน ก็คือการที่สามารถแก้ไข ซี เอส เอส กับ JavaScript ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ส่วนการ Live Live Preview ก็คือเราแก้ไข เอช ที เอ็ม แอล ในหน้านี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น Live Preview ทันที โดยไม่ต้องกด Save และไป Refresh ที่ตัวเบราว์เซอร์ แล้วก็จะเป็น Quick View ในการเลือกสีของ ซี เอส เอส อะเรามาดูทีละส่วนเราเอาส่วนนี้ก่อน ส่วน Live Preview ในการ Live Preview สมมุติว่าเรามี เอช ที เอ็ม แอล เรากำลังแก้หน้านี้ปุ๊บ เรามากดที่ไอคอนตัวนี้มันจะเป็นไอคอน Live Preview กดปุ๊บ มันจะเชื่อมต่อกับ Google Chrome แต่ถ้าไม่เคยกดเลย มันจะถามว่าเชื่อมต่อ Google Chrome นะ ก็กดตกลงไป เราก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ พอมันเปิดขึ้นมาปุ๊บ เวลาเราเอาเมาส์ไป selector อยู่ตรงแท็กไหนอ่ะ มันก็จะขึ้นกรอบสีฟ้าให้เห็นเลยว่าตรงนี้กำลัง selector cursor อยู่ตรงนี้นะ แล้วเวลาเราแก้ไข อืม นี้ มันจะขึ้นทันที คืออันนี้คือเจ๋ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Quick Edit ซี เอส เอส กับ JavaScript ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเคนเพิ่งรู้ว่ามันสะดวกขนาดนี้เลย คือแบบมันสะดวกมาก อย่างแรกเคนขอลอง เคนขอใส่คลาสนี้เข้าไปก่อน ว่าคลาสเนี่ยชื่อ KanexKane ทีนี้วิธีการใช้ Quick Edit ก็คือถ้าเป็นบน Windows ก็ใช้กด Control E ส่วนถ้าเป็น Mac ก็ Command E วิธีการใช้ก็คือไปคลิกที่แท็กหรือ ไอ ดี หรือ คลาสที่ต้องการจะแบบสร้างอย่างรวดเร็ว สมมติอันนี้เคนคลิกที่แท็ก P ก่อน และเคนกด Command E มันจะขึ้นถามว่าอันเนี้ยถ้ายังไม่มีคลาสนะ ถ้ายังไม่มีการใส่ใน ซี เอส เอส ไฟล์ มันจะถามว่า เฮ้ย เราต้องการจะสร้าง ซี เอส เอส สำหรับตัว P นี้ไหม ถ้ายัง ถ้าอยากจะสร้างกด new rule แล้วก็ใส่ จะเห็นว่าพอเราเริ่มสร้างแท็ก P ปุ๊บ ตรงทางขวาเนี่ยจะมีกรอบเลยว่า เฮ้ย ตอนนี้แท็ก P ที่มัน selector อยู่อะมีตรงไหนบ้าง อย่างเคนลองปรับ font size เป็น ยี่สิบ อืม ก็จะเห็นเลยว่าแท็ก P ทุกแท็กเปลี่ยนหมดเลย อันนี้เราลบออก ต่อไปถ้าจะ select เป็น class ก็คือคลิกที่ class แล้วกด command E มันก็ถามว่า เฮ้ย สร้าง new rule ไหม new rule นี่ก็จะได้เลย class KanexKane ใส่เลย อยากให้ class KanexKane เป็นยังไง color ไว้ไหมฮะคืออันนี้สะดวกมากๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเลือก color อย่างรวดเร็ว แล้วก็มาที่ไฟล์ ซี เอส เอส ตรงนี้ สมมุติเราอยากเลือก color อย่างรวดเร็วตรงนี้ แล้วกด command E แล้วมันก็จะมีให้เลือกเลยว่าสีมีอะไรบ้าง นี่อย่างนี้เลย เราไม่ต้องไปนั่งหาเองเลยว่า เฮ้ย สีมันคืออะไร หรือว่า อ่า อ่า นี่เป็น preset ไว้ให้ แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาแบบ hex อาร์ จี บี ไหม หรือว่าอันนี้ อันนี้สะดวก ถือว่าสะดวกมากๆในการทำ ซี เอส เอส เหมือนกัน ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ